มื้อนี้มีส้มตำกันอีกแล้วฮะ ฝีมือป้าหนาอีกแล้ว เราได้อิ่มอร่อยกันอีกแล้วฮะ มีทั้งมะกอกมีทั้งมะอึกมีทั้งมะเขือ
ใส่รส
สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวเราจะได้รอชิมกันหน่อย อันนี้เป็นตำอะไรเนี่ย
ตำปลาร้า
ตำปลาร้า ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับนาเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ อ้าวมาแล้วปลาร้าเด็ดๆนะปลาร้าช้อนทอง
นัวนัว
นัวจริงๆอ่ะลองดูว่า จ้วกเข้าไปฮะ กลิ่นมาเลยฮะ หอมหอม เขย่าเขย่านิดนึงอ่ะ
เยอะ เค็มแล้ววะ ไม่ใส่ชูรสค่ะ
เติมน้ำตาลไปหน่อยไม่ใส่ชูรสฮะโอ้โหดูฮะ
โจะโจะ
โจ๊ะเลย เดี๋ยวนาเล็กตำให้กินอ่ะนี่นี่ กลิ่นมาเลยพี่น้อง ใส่ลงไปฮะมะละกอจ้วกเข้าไปฮะ ดูฮะ
คือสิหน่อย
เป็นตาแซบเป็นตาแซบ โอ้ย ได้กลิ่นก็น้ำลายหกแล้ว ดูฮะเนี่ย ส้มตำ ถ่ายไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วย หอมนะหอม